อ่ะโอเคนะครับนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะฮะอันนี้ไปงานที่ สี่จุดสอง นะครับ เรื่องการหารทศนิยมนะครับ การหารทศนิยม อ่าโอเคคราวนี้เนี่ยมาดูครับใบงานของครูจะมีสองแผ่นนะนะครับ มันมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง ข้อนะครับสองแผ่นสิบสองข้อ มันจะมีการหารแบบตัวหารที่ไม่ไม่มีจุดทศนิยม เป็นจำนวนเต็มนะครับ กับตัวหารที่มีจุดทศนิยม และมันก็ไม่เท่ากันด้วยอ่านะฮะบางอันก็เท่ากัน บางอันก็ไม่เท่ากันนะครับ มาดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ มา เราจะใช้จะใช้วิธีการหารนะครับนี่ครับ จะใช้วิธีการตั้งหารตั้งหารยาวในการหาคำตอบนะครับโอเคเนาะตั้งหารยาวครับไปดูไว้บอร์ดกันเลยนะครับ มาสิบสองข้อในใบงานนะครับ เดี๋ยวครูมีโจทย์มาให้ดูเนาะ มีโจทย์มาให้ดูนะครับอ้าวเดี๋ยวเอาแบบธรรมดาก่อนละกัน นะครับ เอาแบบธรรมดาก่อนก็แล้วกัน อ่ะ โจทย์มีอยู่ว่า อุ้ย เก้าจุดสาม นะครับ เก้าจุดสาม หารหกเท่ากับเท่าไหร่ อ่า เก้าจุดสาม หารหกเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีทำ นะครับ อ่า วิธี ทำนะครับ เดี๋ยวขอขีดเลยสีแดงจึ๊บจึ๊บ เอ๊ะในใบงานอ่าใบงานก็แสดงวิธีทำเนาะวิธีทำ นะครับ มาดูว่าทำยังไงนะครับ เราจะหารใช่ไหมครับอ่ะเอาใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์การหารยาวมาก่อนนี่อ้าวตัวหารเนาะตัวหารที่มันไม่เป็นจุดทศนิยมนะครับเอามาใส่ได้เลย นะครับ แล้วตัวที่ถูกหารนะครับก็ เก้าจุดสาม เอาจุดมาด้วยนะครับเอาจุดมานะจากนั้นเติมจุดให้ตรงกันนี่สำคัญนะครับนักเรียนดูอย่างนี้ดีนะนะครับดูดีนะกูเติมจุดให้ตรงกันก่อนเห็นไหมครับก่อนที่ทำการหาร นะครับอ่าเติมจุดให้ตรงกันอ้าวจากนั้นเริ่มการหารได้เลยครับ หกคูณอะไรแล้วได้เก้าครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้แม่หกเนาะหก หนึ่ง หกนะครับหก หนึ่ง หก ชื่อปุ๊บอ่ะครูขีดเส้นก่อนนะครับหก หนึ่ง หก เก้า ลบออกจากหกเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสาม เห็นไหมครับเหลือสามเสร็จแล้วดึงโอ้ขอโทษทีเปลี่ยนสีก่อนนะครับดึงตัวลงมาจึ๊บนี่นะครับเอาสามลงมา จุดไม่ต้องเอามาแล้วนะจุดใส่ข้างบนก็พอแล้วนะครับดึงสามลงมานะครับจุดไม่ต้องเอามาแล้วนะครับ ต่อไปหกอะไรใกล้เคียงกับสามสิบสามมากสุดครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง นะฮะหก สาม สิบแปดนะฮะไล่ไปเรื่อยจนได้หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก หกไม่ได้เพราะมันเกินไปแล้วเพราะงั้นเราก็ใช้หก ห้า เห็นไหมครับอยู่หลังจุดนะข้ามจุดมาเหมือนกันนะหก ห้าได้ สามสิบ ใช่ไหมฮะหก ห้า สามสิบนะครับอ้าวสามสิบสามลบสามสิบเหลือ สาม เหลือสามนะครับเหลือสามนะเหลือสามนะโอเคยังได้ต่อไหมเนี่ยได้ต่อไหมเนี่ยนะครับอ้าวเหลือสามปั๊บมีข้างหลังไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับอ้าวแต่ครูยังจะต้องใส่ให้มันเป็นสองตำแหน่งนะครับครูอยากให้มันเป็นสองตำแหน่งความจริงเธอตอบ หนึ่งจุดห้า เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าครูอยากได้คำตอบที่มันเป็นสองตำแหน่งนะครับเราใส่ศูนย์เพิ่มตรงตัวเศษ ถ้ามันเหลือเศษนะครับถ้ามันมีตัวเศษนะใส่ศูนย์เพิ่มเข้าไป นะครับใส่ศูนย์เพิ่มเข้าไปอ้าวทำต่อครับหกอะไรได้สามสิบ หก ห้าได้สามสิบ เหลือเศษศูนย์นะครับ นี่เหลือเศษศูนย์แล้ว อุ้ย ชึบกระแดงปื๊ดปึ๊บอ้าวเหลือเศษศูนย์แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นครับคำตอบของเขาก็จะคือ หนึ่งจุดห้าห้า อ่ามาเขียนตอบตัวนี้ เขียนตอบ ตอบตอบนะครับขีดเส้นตัวกระแดงนะครับ แล้วก็เขียนเป็นเลขไทยก็คือ หนึ่งจุด ห้า ห้า โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยอุ้ยโอ้กดผิดขอโทษทีนะเดี๋ยว ไปกดแบ็กซะได้รอแป๊บนึงนะ อ่าก็ได้ หนึ่งจุดห้าห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของตัวหารที่มันเป็นจำนวนเต็มมาแล้ว นะครับเป็นจำนวนเต็มมาแล้วเอาอีกสักข้อไหมนั่นเลยครับ เอาตัวหารที่เป็นจำนวนเต็มอ่ะอีกสักข้อไหม อ่ะอีกสักข้อเนาะเธออยากได้อีกสักข้อครูจัดให้นะครับอ่ะยกตัวอย่างโจทย์นี้ครับ เจ็ด จุด สี่ นะครับ เจ็ดจุดสี่ หารด้วยแปด นะครับเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดจุดสี่ หารแปดเท่าไหร่ครับอ้าวใส่เครื่องใส่สัญลักษณ์การหารยาวก่อนเลย นะครับอ้าวตัวหารอยู่ข้างนอกครับ นี่หารอยู่ข้างนอกนะ นี่อ่าคราวนี้ตัวถูกหารอยู่ข้างในนะครับ จึ๊กนี่ อ้าวจุดใส่ตรงจุดปั๊บอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะใส่จุดก่อนนะครับใส่จุดก่อนนะครับอ่าใส่จุดก่อนอ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูตรงนี้ นะครับ แปดอะไรได้เจ็ดมีไหม มีไหมครับไม่มีนะครับใส่ศูนย์ข้างบนนี้และขยับเอาอีกตัวเนื้ออีกหลักนึงเข้ามาทำด้วยกันนะครับก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบสี่ แปดอะไรเจ็ดสิบสี่มีไหมครับไม่มีนะครับมีแต่แปด เก้า เจ็ดสิบสอง นี่แปด เก้า เจ็ดสิบสองนะครับก็เอามาลบกัน เหลือสอง ใช่ไหมครับเหลือสองนะสองดูตัวนี้อ่าดูนะครับ นี่ เรียบร้อย ครับเรียบร้อยแล้ว นะครับคราวนี้เธอจะตอบ ศูนย์จุดเก้า เลยก็ได้นะครับแต่จะให้ดีนะครับเราทำไปเรื่อยจนเศษมันหายโดยการใส่ศูนย์ไปเรื่อยคือการเพิ่ม จุดทศนิยมไปเรื่อยๆนะครับนี่หนึ่งจุดอยู่เนาะอ่ะครูเพิ่มเลยใส่ศูนย์ นะครับอ่ะก็ทำต่อได้เลยคราวนี้นะครับแปดอะไรได้ยี่สิบ แปดอะไรยี่สิบมีไหมครับไม่มีแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกครับใส่สองนะครับแปด สอง สิบหก ลบกันเหลือสี่ เห็นไหมครับสองตำแหน่งนะสองตำแหน่งนะอ้าวไปตำแหน่งที่สามครับ ตำแหน่งที่สามใส่ศูนย์เข้าไปอีกอ้าวแปดอะไรได้สี่สิบมีไหมมีแปด ห้า สี่สิบ นี่เหลือเศษศูนย์ นี่เหลือเศษศูนย์เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเขาก็จะเป็นจุดทศนิยมสามตำแหน่งแบบนี้เราก็มาเขียนตอบอู้ตะกี้ครูลืมเขียนวิธีทำขอโทษทีนะครับ อ่ะเขียนวิธีทำไว้ก่อน วิธี ทำแต่เธอไม่ได้เขียนนะครูพิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะ ของครูตรงนี้ก็เขียนต่อนะครับ ต่ออบตอบ นี่ตอบตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเป็น ศูนย์จุด หนึ่งหรือเก้าเนี่ยเอาเก้าขอโทษทีนักเรียน ศูนย์จุด เก้า สอง ห้า เรียบร้อยนะครับนักเรียนครับนี่เป็นตัวอย่างของตัวหารที่มี ทศนิยมเนาะโอเคมาดูอีกตัวอย่างนะครับอีกตัวอย่างเอาที่มีจุดทศนิยมบ้าง ถ้ามันมีจุดทศนิยมนะครับครูจะต้องทำยังไงดีนะครับ ถ้ามีจุดทศนิยมทำยังไงดีนั่นเองครับเราจะต้องปรับทศนิยมของตัวหารให้มันกลายเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับดูอย่างตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโจทย์ ยี่สิบสองจุด ยี่สิบสองจุดห้าสี่ แล้วกัน อ่า ยี่สิบสองจุดห้าสี่ หารกับ สี่จุดเก้า เอาละเป็นเรื่องแล้วนั่นเลยครับ เป็นเรื่องแล้วมันมีจุดทศนิยมทั้งสองด้านเลยไหมฮะอ่า ทั้งตัวตั้งตัวหารนะครับโอเคเท่ากับเท่าไหร่ เอาละมาไม่ต้องตกใจครับอันดับแรกนะครับอันดับแรก มันหารใช่ไหมอันนี้ครับปรับมันเขียนแบบนี้ก่อนนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าสี่ นะครับมันหารกับ อุ้ยขอโทษที อุ้ย สี่ จุดเก้า โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ทำแบบนี้ก่อนนะครับคราวนี้วิธีการลบจุด นะครับ ลบจุดให้จุดขยับไปข้างหน้าทำยังไงดีให้กลายเป็นจำนวนเต็ม ให้จุดถอยไปกลับกลับไปหลังขอโทษทีให้จุดถอยไปข้างหลังทำยังไงดีให้เป็นจำนวนเต็มนะครับอ่ะ อันนี้มีกี่ตำแหน่ง นะครับมันมันมีอันนี้มีสองตำแหน่งเนาะนี่หนึ่งตำแหน่งถ้าครูอยากให้ตัวหารของเรานะครับมันหายไปต้องขยับออกมาอีกหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งมันก็ต้องคูณสิบ โอเคไหมครับถ้าตรงนี้มีมีสองตำแหน่งแบบนี้นะก็ต้องคูณหนึ่งร้อยขยับมาหนึ่ง สองนะครับแต่ถ้าครูจะขยับมาแค่ตำแหน่งเดียวก็แค่คูณแค่สิบนะครับถ้าตัวล่างคูณสิบตัวบนก็จะต้องคูณสิบ นะครับพอคูณเสร็จแล้วครับไอ้จุดเนี่ยมันก็จะขยับมาอยู่ข้างหลัง นะฮะจุดเนี่ยก็จะขยับมาอยู่ข้างหลัง แบบนี้นะครับมันก็จะได้แบบนี้ครับนี่ ได้ สองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับหารกับสี่สิบเก้า โอเคไหมครับ โอเคไหมฮะ อ่านะจุดหายไปแล้วเห็นไหมครับจุดหายเนาะอันนี้จากอยู่ข้างหน้าเก้าไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะเป็นจุดศูนย์ศูนย์แบบนี้ใช่ไหมฮะเราไม่ใส่ใช่ไหมครับก็คือสี่สิบเก้า โอเคนะครับพอได้แบบนี้แล้วเราก็มาทำการหารยาวได้เลยนะครับทำการหารยาวได้เลย ชึบตั้งหารยาวนะครับสี่สิบห้า สี่สิบเก้าอยู่ตรงนี้โอ้ขอโทษทีขอโทษทีเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะครับ อ้าวสี่สิบเก้าอยู่ตรงนี้ อืม ข้างในเป็นสองร้อยห้าสิบสี่จุดเอ้ยสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ อยู่ตรงนี้ โอเค นะครับทำการหารกันแล้วเขาเนี่ยนะครับทำการหารกันแล้วเขาเนี่ยอ่าดูที่อ้าวท่องแม่สี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าคูณหนึ่งเท่ากับสี่สิบเก้านะแม่สี่สิบเก้านะครับนะสี่สิบเก้า สองนั่นแหละฮะสี่สิบเก้าคูณสอง อ่าสี่สิบเก้าคูณสองก็ได้เก้าสิบแปด สี่สิบเก้า สองได้ นะฮะเก้าสิบแปดนะครับ สี่สิบเก้า สามแม่สุครูนี่มาไงนี่ครูไม่สอนแล้วนะครับนะไม่สอนแล้วนะครับเก้าสามได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะ แบบนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอ่า มันสี่สิบเก้าเนี่ยมันมันสองตำแหน่งเนาะเราต้องหาสองตำแหน่งก่อนนะครับสี่สิบเก้า หนึ่ง สี่สิบเก้ามันได้ไหมสี่เก้า ยี่สิบสองเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องขยับไปเอาสามตำแหน่ง ใช่ไหมครับสามตำแหน่งก็ต้องใส่ศูนย์ตรงนี้เนาะมาหาตรงนี้นะครับสี่สิบเก้าอะไรนะครับสี่สิบเก้า สี่ เนาะสี่สิบเก้า สี่ สี่สิบเก้า สี่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สี่สิบเก้า สี่อุ้ยเลขสอง สี่สิบเก้า สี่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่าครูลืมไปนะจุดต้องใส่จุดข้างบนก่อนนะโอเคครับอ้าวลบกันนะครับหนึ่งร้อยเก้าเอ่อสองร้อยยี่สิบห้าลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกก็จะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือยี่สิบเก้า เหลือ ยี่สิบเก้าอ่าจากนั้นดึงสี่ลงมาครับ อุ้ย เอ๊ะมันดึงแล้วนอนแน่นอน จึ๊บนี่นะครับดึงสี่ลงมา อ่าสี่ลงมา คราวนี้สี่อะไรได้ สี่อะไรได้ อ่าสี่อะไรได้สองร้อยเก้าสิบสี่เออสี่สิบเก้าขอโทษทีนะครับสี่สิบเก้าอะไรได้สองร้อยเก้าสิบสี่มีไหมครับมีนะครับสี่สิบเก้าคูณหก นะครับได้สองร้อยเก้าสิบสี่ถ้านักเรียนงงเอ๊ะครูบอลรู้ได้ไงก็ถึงก็ไปไล่แม่สูตรคูณเอานะครับไล่แม่สูตรคูณที่ครูสอนไปแล้วในคลิปโอก่อนๆนี้นะครับเก้าสี่ทั้งนั้นก็เหลือเศษศูนย์ อ่าเหลือเศษศูนย์ก็จบแล้วนะครับก็ทำการตอบได้เลยนะครับ นะ อันนี้มีอ๋อครูลืมเขียนวิธีทำข้างบน อ่ะนี่เนาะ เออลืมทุกทีเลยวิธีทำ ชึบชึบอ่า พอเสร็จแล้วนะครับก็มาตอบข้างล่าง อ่า ตอบ อ่าตอบ ผมขอตอบตรงนี้แล้วกันนะครับ ชึบชึบตอบเท่าไหร่ครับ ตอบคือ ไอ้สูตรข้างหน้าไม่มาเนาะก็ต้องตอบ สี่จุดหก ถูกต้องไหมครับก็ต้องตอบ สี่จุด หก เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยตอบ สี่จุดหก นะครับนักเรียนครับเขียนได้ไหม ถ้าสูตรคร่าวๆคือนี่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะถ้าเกิดว่า มันเป็นจุดทศนิยมทั้งสองตำแหน่งเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับนักเรียนต้องเอาฝั่งตัวตัวหารเนี่ยฝั่งตัวหารเนี่ยไปคูณก่อนไปคูณเพื่อลบขยับจุดทศนิยมมาข้างหลัง นะครับถ้ามันมีหนึ่งตำแหน่งเนี่ยนะครับมันมีตำแหน่งก็คูณสิบขยับมาปั๊บอยู่ข้างหลังกลายเป็นสี่สิบเก้า เห็นไหมครับกลายเป็นสี่สิบเก้าแต่ถ้าเกิดว่ามันมีจุดทศนิยมเยอะนะครับเธอก็ต้องคูณไปถ้ามันถ้ามันมีสองตำแหน่งแบบเนี้ยนะอย่างเช่นอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะอย่างเช่น สองร้อยอ่าสองห้าสี่ถ้ามันมีจุดอย่างเงี้ยอยู่สองตำแหน่งนักเรียนจะคูณอะไรครับ ถ้าคูณสิบนะครับอุ้ย ทำไมทำไมเดี๋ยวซูมใหม่ อ่าถ้าเป็นสอง สอง ห้า สี่นะครับถ้าจุดทศนิยมมาอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้นักเรียนต้องคูณอะไรครับถึงจะให้มันหายหมดเลยจุดทศนิยมเนี่ยต้องคูณอะไรครับกี่ตำแหน่งหนึ่งสองสองตำแหน่งถ้าได้ไม่ศูนย์สองตัวก็ต้องคูณหนึ่งร้อย โอเคไหมฮะโอเคนะครับแต่ถ้าจุดทศนิยม สอง อ่ะจุดทศนิยมอยู่ตรงนี้ นะครับมันเหลือตำแหน่งเดียวใช่ไหมฮะนักเรียนต้องคูณอะไรฮะคูณกับสิบนะครับจุดทศนิยมก็ย้ายอยู่ข้างหลังแล้วก็หายไป แบบนี้โอเคไหมครับนะเพราะงั้นสรุปง่ายๆถ้าเกิดว่าเรียนไปเจอโจทย์นะครับนี่ อ่าเจอโจทย์ที่ตัวหารเห็นไหมฮะนี่ตัวหารเนาะตัวหารมันมีจุดเสื่อมด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องเอาอ่า ทั้งสองอันเนี้ยอ่าเดี๋ยวครูเอา ก๊อปอ่าอันนี้ก่อนเดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะลองทำให้ดูกันนะลองแปลงจุดตรงนี้ให้ดูนะ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า หารด้วย แปดจุดสอง สิบเก้า จุด สิบเก้านะครับหารด้วย แปดจุดสอง นะครับ พอได้แบบนี้แล้ว อันดับแรกนักเรียนก็ต้องแปลงก่อนนะครับเป็นสิบ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหารด้วยกี่ตำแหน่งครับหนึ่ง สอง นะสองตำแหน่งดูนะครับ อ่ะตัวล่างก็อะไรครับ แปดจุดสอง ตำแหน่งเดียวนะครับ เราต้องการปรับตัวนี้นี่ตัวหารนี่นะครับตัวหารนี่ให้มันหายไปจุดทศนิยมอ่ะนะครับหายไปจุดทศนิยมอ่ะเราต้องทำการคูณ คูณอะไรตำแหน่งเดียวหายไปใช่ไหมงั้นคูณสิบ นะครับพอคูณสิบแล้วตำแหน่งจุดทศนิยมจะเลื่อนกลับไปอุ้ย จะเลื่อนกลับไปหนึ่งตำแหน่งอย่างนี้เลื่อนกลับไปหนึ่งตำแหน่งแบบนี้อ่าดังนั้นไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้ามันก็จะเลื่อนหนึ่งตำแหน่งมันก็กลายเป็นแบบนี้ไหมครับและอยู่หน้าเลขหนึ่งใช่ไหมกลับมาอยู่ข้างหลังเลขหนึ่งแล้วนะครับส่วนอันล่างมันก็จะกลายเป็นจากจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังก็เป็นจุดศูนย์ศูนย์เราไม่เขียนแล้ว นะครับพอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอามาหารได้แล้วคราวนี้นะครับนะเราเอามาหารได้แล้วนะครับก็เป็นอ่า เป็นแปดสิบสองนะครับหารด้วยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าใส่จุดจุดให้ตรงกันแบบนี้ โอเคไหมครับ โอเคนะอ่าแค่นั้นเองง่ายๆนะครับง่ายๆค่อยๆทำไปนะครับใบงานที่ สี่จุดสอง ก็มีเท่านี้แหละไม่ยากเลยครับสังเกตจุดทศนิยมดีๆอย่างอันนี้มันเท่ากันเห็นไหมครับ มันเท่ากันเห็นไหมงั้นพอนักเรียนลบจุดทศนิยมทั้งสองตัวก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มนะครับแล้วก็หารกันได้เลยนะครับทำการหารกันแล้วก็หาคำตอบมาให้ครูได้เลยนะครับโอเคนะฮะขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำใบงานของครูนะครับแล้วโรงเรียนจะเปิดวันไหนเนี่ยก็คอยติดตามตามประกาศข่าวของ หมู่บ้านแล้วก็ของหน้า Facebook เพจของโรงเรียนนะครับสวัสดีครับ